เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะ มีพระชนมายุได้สิบหกพรรษา พระเจ้าสุทโธทนะ มีรับสั่งให้เสนาอมาตย์ให้สร้างปราสาทสามหลัง เพื่อเป็นที่ประทับของพระราชโอรสในแต่ละฤดู พระเจ้าสุทโธทนะ ทรงคิดหาวิธีไม่ให้เจ้าชายออกบวช จึงหารือเสนาอมาตย์เพื่อสู่ขอพระนางพิมพายโสธรา มาอภิเษกสมรสเป็นพระชายาของเจ้าชายสิทธัตถะ เวลาผ่านไป จวบจนกระทั่งเจ้าชายสิทธัตถะมีพระชนมายุได้ยี่สิบเก้าพรรษา